มาเดินกินข้าวสวย มื้อนี้ได้ลาบเป็ดทุกคนร้านเดิมเด้อหน้าเซเว่นน้องเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับน้องหน้าเซเว่นตรงข้ามโรบินสันนะครับผมลองชิมดูแล้วนะเดี๋ยวผมจะเติมมะนาวแล้วก็เติมพริกป่นเข้าไปเพราะว่าผมกินค่อนข้างเผ็ดแต่นี่คือรสชาติมันยังยังกลางๆอยู่เนาะขอถั่วฝักยาวน้องเข้ามาด้วยแต่ที่บ้านมีกระหล่ำพอดีเลยวันนี้ไปเจอปิ้งไก่ของเขามีสามเวอร์ชันนะครับทุกคนเป็นปีกไก่ท่อนบนนะครับแล้วก็เนื้อไก่เห็นไหมเนี่ยแล้วก็ปิ้งตับวันนี้เอาข้าวเหนียวมาห่อเดียวนะเดี๋ยวขอเติมพริกใส่แค่นี้พอไหม เนาะแค่นี้พอเนาะ อีกนิดนึงอีกนิดนึง ดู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  นี่ อืม แล้วก็บีบมะนาวทุกคน บีบมะนาวสักหน่อยหนึ่ง อืม มันซีดมาก โอ้ยหอมขึ้นอ่ะหอมขึ้นเยอะเลย ด้วยความที่แบบเป็นคนกินเผ็ดอยู่แล้วนะ อืม เดี๋ยวแอบเติมน้ำปลานิดนึง เขาทำแบบรสชาติกลางๆนะทุกคนเพราะว่า หลายพ่อพันแม่เนาะที่มาซื้อ ก็เลยต้องกลางๆไว้ก่อน แต่ถ้าเป็นผมผม รสจัดไปเลยใครจะกินก็กินใครจะกินได้ก็กินใครไม่กินก็ไปซื้อที่อื่น อืม ดีขึ้นเยอะ ได้รสชาติตามต้องการแล้ว อืม ดี อันนี้เวอร์ชันใหม่ โอ้โหมาอย่างนี้เลย อืม พริกแดงไม่เผ็ดเท่ากับ ไอพริกเขียวเนี่ย พริกเขียวนี่แบบเผ็ดมาก อืม นี่คือลาบเป็ดนะ ลาบเป็ดหนองคาย ผมเพิ่งเคยกินนะปกติลาบเป็ดลาบเป็ดอุดรมันจะไม่ใส่หัวปลีแต่นี่คือเขาใส่หัวปลีมาด้วย แต่ก็อร่อย เป็นคนกินรสจัด อืม เป็นคนหนึ่งที่ทำลาบเป็ดเป็นนะทุกคน ผมก็เลย กินแบบไม่พูดอะไรมาก เพราะมันทำยาก เขาทำเป็ดไม่ให้ข่าวนี่คือเก่งมากอะ อันนี้คือเก่งจริง สุดยอดทุกคน ติดตามรับชมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรับชมด้วย แล้วก็อย่าลืมไปอุดหนุน ร้านน้องเขานะครับ ร้านส้มตำหนองคายที่หน้าเซเว่น ตรงข้ามกับโรบินสันฝั่งไปทางเทิงทะเลโอเคไหม ไปซื้อกันเลย